สงกรานต์ต้องใส่เสื้อลายดอก แต่ความรักที่อยากบอกต้องใช้ลายเธอ แต่ถ้าอยากพาเธอไปเที่ยวสงกรานต์ค่ะ ไปกับคันนี้เลย BMW X5 30d M Sport สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ สงกรานต์ปีนี้มี plan ไปเที่ยวไหนกันบ้างคะ บอกหน่อยสิคะ หรือว่ามี plan ที่จะออกรถใหม่ไหมคะ วันนี้อาอายจะมาป้ายยารถ BMW อีกหนึ่งรุ่นที่ โอ้โห ไม่ได้รีวิวนานมาก เป็นรุ่นที่พิเศษนะคะ แล้วก็หลายๆคนตามหาเลยค่ะ มาดูกันดีกว่านะคะว่ารุ่นอะไร นี่คือรถ BMW X5 30d M Sport ค่ะ เป็นรถประกอบนอกนะคะ รถปี 2018 ค่ะ คันนี้ไมล์น้อยมากเลยค่ะ วิ่งมาแค่ประมาณ 50,000 กว่าโลเท่านั้นเองค่ะ รถปี 2018 นะคะ BSI Warranty ของรถก็เลยจะสิ้นสุดลงแล้ว แต่ก็ไม่ต้องกังวลไปค่ะ Europa Motor นะคะ แถมโปรแกรม SI Package คุ้มครอง 3 ปีหรือที่ระยะทาง 40,000 โลไปให้ค่ะ หากต้องนำรถ BMW เข้าศูนย์นะคะ เพื่อที่จะเช็ครอบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะ ก็สามารถนำรถมาที่ Europa Motor ได้เลยนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่พร้อมดูแลแน่นอนค่ะ และราคาของคันนี้บอกเลยว่าพิเศษสุดๆเลย นอกจากที่จะเป็นรถ พิเศษหายากแล้ว ราคาก็พิเศษด้วย คันนี้เนี่ยตอนเปิดตัวนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 5 ล้านกว่าบาทค่ะ แต่คันนี้ค่ะ ราคาเหลือเพียง 2,890,000 บาทเท่านั้นค่ะ โอ้โห ราคาดีไหมล่ะ ไม่ถึง 3 ล้านบาทเลยอะ่ะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ คุณลูกค้า Europa Motor นะคะ เรามีส่วนลดให้เลย 100,000 บาทค่ะ X5 คันนี้นะคะ ราคาเลยเหลือเพียง 2,790,000 บาทเท่านั้นค่ะ นี่ แล้วเป็นรถที่ไมล์น้อยนะ รถที่มาพร้อมกับออปชั่นจัดเต็มแบบนี้นะคะ ต้องไวเลยตอนนี้รถ X5 เครื่องดีเซลอ่ะ มีคันเดียวนะคะในสต็อก สนใจรีบติดต่อมาได้เลยหรือมาที่นี่นะคะ Europa Motor Premium Selection ราชพฤกษ์ค่ะ แต่ถ้าอยากรู้ค่ะว่า X5 ประกอบนอกคันนี้เขามีออปชั่นอะไร มาชมรีวิวกันเลยค่ะ BMW X5 30d M Sport คันนี้รหัสตัวฐาน G05 เป็นรถประกอบนอกทั้งคันเลยค่ะ แน่นอนค่ะ ด้วยความที่เป็นรถ SAV ไซส์ใหญ่นะคะ คันนี้เขาก็พร้อมที่จะลุยนะคะ ไปทุกสภาพพื้นผิวถนนเลย และด้วยความที่เป็นรถประกอบนอกนะคะ ออปชั่นของตัวรถเนี่ยมีมาให้แบบจัดเต็มเลยนะคะ ภายนอกรถสีเทาสุดพิเศษด้านในเบาะดำค่ะ ด้านหน้ากระจังหน้าขนาดใหญ่มาพร้อมกับกล้อง Surround View 360 องศา ไฟหน้า Adaptive LED ด้านล่างมีไฟตัดหมอกและมีเซ็นเซอร์ให้ค่ะ ชุดการตกแต่งรอบคันนะคะ จะเป็นชุดแต่ง M Sport ค่ะ และแน่นอนค่ะ รถคันนี้พละกำลังของเขาไม่ธรรมดาเลย เป็นรถเครื่องยนต์ดีเซล 6 สูบ 3,000 ซีซี 3.0 ลิตร Twin Power Turbo พละกำลังสูงสุดของ X5 คันนี้นะคะ อยู่ที่ 265 แรงม้าค่ะ และจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะนะคะ เป็นรถ X-Drive ขับเคลื่อน 4 ล้อค่ะ ถัดมาด้านข้างนะคะ คันนี้พิเศษมากเลยค่ะ มาพร้อมกับล้อแม็ก M นะคะ ขนาด 22 นิ้วค่ะ และแต่งคาลิเปอร์เบรก M สีน้ำเงินนะคะ และทางยูโรป้าค่ะ ได้เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง 4 ล้อนะคะ เป็นยางปี 2024 บอกเลยมูลค่าของยางเนี่ยก็เป็นแสนแล้วล่ะค่ะ กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวและกล้องนะคะ ประตูค่ะ Comfort Access รองรับการปิดแบบ Soft Close ค่ะ ส่วนท้ายดีไซน์สปอร์ตไฟท้าย 3 มิติ มีกล้องหลังเซ็นเซอร์หลังด้านล่างท่อคู่แยกซ้ายขวา ชุดแต่ง M Sport ฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ บอกเลยว่าสายแคมปิ้งเนี่ยถูกใจมากเลยนะคะ พื้นที่บริเวณด้านหลังตรงนี้นะคะ มีขนาดใหญ่มาก สามารถที่จะนั่งปิกนิกชิลๆกันได้นะคะ แล้วภายในค่ะ มีพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างมากเลยนะคะ เมื่อพับเบาะแล้วก็จะได้พื้นที่เพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ สามารถที่จะใส่กระเป๋าเดินทางไซส์ใหญ่ได้นะคะ และสามารถที่จะใส่เต็นท์หรือถุงกอล์ฟก็ได้นะคะ ใครที่เป็นสายท่องเที่ยวนะคะ บอกเลยว่าถ้าได้เป็นเจ้าของ BMW X5 นะ คุณจะต้องประทับใจแน่นอนค่ะ ภายในห้องโดยสาร BMW X5 กว้างนั่งสบายเลยค่ะ ตัวเบาะขนาดใหญ่นะคะ นั่งขับเดินทางไกลเนี่ยสบายๆ ไม่เมื่อยค่ะ ชิลๆ และเบาะที่นั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าฝั่งผู้ขับขี่มี memory ให้ 2 ตำแหน่งค่ะ พวงมาลัยเนี่ยจะได้เป็นพวงมาลัย multifunction พวงมาลัยหุ้มหนัง M Sport ค่ะ ฝั่งขวาควบคุม Entertainment ฝั่งซ้ายมี Cruise Control และมี Paddle Shift มาให้ จอเรือนไมล์เป็นแบบ Live Cockpit Professional จอกลางขนาดใหญ่ค่ะ รองรับการทัชสกรีนค่ะ แล้วก็คำสั่งงานด้วยมือคำสั่งงานด้วยเสียงค่ะ คันนี้นะคะฟังเพลงเพราะค่ะ มาพร้อมกับชุดลำโพง Harman Kardon นะคะ จอค่ะก็จะมาพร้อมกับออปชันต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Entertainment ฟังเพลงวิทยุนะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือ Apple CarPlay Android Auto ได้เลย Navigation ก็มีให้นะคะ แอร์แยกซ้ายขวาค่ะด้านหน้า ช่องใส่ของนะคะ ด้านหน้ามีมาให้วางแก้วน้ำได้ 2 ช่อง แล้วก็มีช่องโทรศัพท์มือถือรองรับ Wireless Charge ค่ะสำหรับการตกแต่งแผงคอนโซลด้านหน้านะคะ รวมไปถึงตรงกลางนี้ จะเห็นเลยว่ามีความหรูหรานะคะ เพราะว่าตกแต่งด้วยลายไม้ แล้วก็มีไฟ ambient light ที่สามารถเปลี่ยนสีได้ค่ะ X5 คันนี้เป็นรถเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ มาพร้อมกับโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง 4 โหมดด้วยกันนะคะ มีโหมด Adaptive ค่ะ Eco Pro Comfort และโหมดสปอร์ตค่ะ และด้วยความที่เป็นรถเครื่องดีเซล 6 สูบนะคะ พละกำลังของตัวรถเนี่ยก็เลย 200 กว่าแรงม้านะคะ ถูกใจแน่นอนค่ะสำหรับสายลุยอย่างเรานะ และในเรื่องของการจอดรถนะคะ เป็นเรื่องง่ายๆเลยนะ เพราะคันนี้มีระบบช่วยจอดและระบบช่วยขับถอยหลัง ที่มีกล้อง 3 มิติมาให้อีกด้วยค่ะ และแน่นอนค่ะ รุ่นนี้เขามาพร้อมกับหลังคากระจกพาโนรามาขนาดใหญ่นะคะนี่ เปิดรับแสงด้านนอก เปิดรับชมวิวด้านนอกได้เลย เชื่อมไปถึงด้านหลังเลยค่ะ คุณผู้ชมดูสิคะ ใหญ่มากๆเลยนะ ก็นั่งแล้วก็จะรู้สึกว่าห้องโดยสารภายในเนี่ยใหญ่มากยิ่งขึ้นไปอีก และด้านหลังก็นั่งสบายนะคะ มีแอร์มาให้แล้วก็มีม่านบังแดดมาให้ซ้ายขวา พร้อมลุยพร้อมเที่ยวแน่นอนค่ะ หล่อสปอร์ตถูกใจมาพร้อมออปชั่นแน่นนะคะ พร้อมลุยแน่นอน BMW X5 30d M Sport ประกอบนอกคันนี้นะคะ ออปชั่นจัดเต็มทั้งคัน ถูกใจแน่นอนมาในราคาสุดพิเศษเลยค่ะ ราคาเพียง 2,890,000 บาท และสำหรับลูกค้า Europa Motor ค่ะ เรามีส่วนลดให้ 100,000 บาทนะคะ ราคาเลยเหลือเพียง 2,790,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าชอบไม่ต้องคิดนานแล้วนะคะ รถแบบนี้นานๆจะมีสักทีนะคะ และราคาพิเศษแบบนี้ด้วย รีบทักไลน์มาได้เลยนะคะ หรือมาที่นี่ Europa Motor Premium Selection ราชพฤกษ์ค่ะ และหากคุณผู้ชมนะคะ ชื่นชอบรถ BMW รุ่นไหนนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมมาได้ หรือติดตามรับชมรีวิวได้นะคะ ทางช่องทาง Facebook YouTube และ TikTok ค่ะ เดี๋ยวจะนำรถสวยๆนะคะ รุ่นอื่นๆมาให้ได้ชมกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ วันนี้อายขอตัวก่อนนะคะ จะไปเล่นน้ำสงกรานต์แล้ว สวัสดีค่ะ